หญิงต้องฆ่ามันให้ได้ เธอไม่ต้องกลัวนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หญิงต้องพาเธอออกจากที่นี่ให้ได้ องค์หญิง
บอก
เขาเรื่ององค์หญิงเป็นคู่แต่งงานบอกฉันว่ามันต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลยพี่คะ
เร็วพี
ไม่ใช่เสียง
เร็วพีจ๋าขึ้นมาแล้ว
ว่าแล้วเชียวองค์หญิง ทำยังไงดีเรา
เร็วยี
องค์หญิง
น้องเปลว
หญิงเอาป้องกันตัวไว้ก่อน
เร็วขยีจ๋าน้องเปลว
องค์หญิงแกล้งหลับไปเลยนะพี่คะไม่ต้องตื่นมาเขาจะทำอะไรก็อย่าตื่นนะพี่คะ
เร็วขยี
ระวังตัวด้วยนะ แป๊บนึง
ขอบคุณครับสำหรับส่วนของรางวัล
ระวังตัวด้วยนะ เร็ว
มาแล้ว
ไม่ขยี อ๋อ ในมือขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่จิตเนี่ยได้ผลเลย
ก็ ดูแค่จิบยังเมาเลย
ถึงแล้ว
โอ้โดดเอาโดดเอาไม่เมาได้ไง อ๋อ
เดี๋ยวปิดประตูก่อน เดี๋ยวไม่พวกแอบอยู่ เรื่องนี้ หายใจไม่ได้
เอามึงไม่เข้าไปหรอก ตะปูปิด ประตูปิด นี่เอาฮะ ห่างกันเพียงเอื้อมมือ แต่เฮ้ยมืออยู่นี่
มา
จับลูกกระโปรงเตะกูเขาแล้ว
อืม
อะไรวะ มันม่วง ได้อยู่ในรถ ปิดประตูแล้วมองไม่เห็น เอาไง
ปิด ไฟซะมืด ไฟอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย
นี่กูทำเสียงให้เขาทำไม
แน่ใจนะว่าไม่รู้อ่ะ เออ เอ้ย
อยู่นี่เอง
คนข้างนอกพากูไปโรงพยาบาลด้วย
เออคอยสว่าง
เดี๋ยว
นอนแล้วมืดตึ๊ดเลย เอ้ยหาตัวยาก
โอ๊ย
ของร่วงแล้วโอ้ย อันนี้เตียงใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยกูเจาะรูดูได้เหรอ
มึงจะเจาะรูดูเหรอ
อยากเห็นนะจะทำท่าไงวะ
มึงเคยตัวแล้ว
เฮ้ยตัวแล้ว ทำไมเหรอ มึงจะดูไหมอ่ะ มึงจะดูไหม กูเจาะ
เเออนี่ นอนเนี่ยจ้ะ โทษนะพี่มาช้าไปหน่อย มัวแต่ทำใจ
เป็นไงบ้าง
ไม่กล้ามาหา
คุยคุยกับแม่ซื้ออยู่
เลย เลยตัดสินใจ
ใครคุย
หยิบเหล้ามาเลยเนี่ย จะได้กล้าๆมาหาเปลวก็ยิงให้ เปลวก็อยู่ไหนเนี่ย
อยู่เล่น
มืออยู่ไหนเนี่ย เปลว
ใคร อ่ะเออ
เขา
อะไรเนี่ย
งง
โอ้ย
รางวัล
มีคนมาหาเนี่ย แม่หวานเนี่ยรู้ไหม
ใครครับสองคน
แล้วผมถึงกับตอนมา
มึงคุยกับใครเนี่ย ไปไปไปรับรางวัลกัน
ไอ้กูว่า
เขาก็เรียกอยู่เมื่อกี้
โอ้ ยกูเนี่ย
เป็นไงบ้าง
จะเอาไหมเขาเรียกเนี่ย
กูนะบอกเลยนะกูไม่เหมือนใครนะ
พี่
ทำไมอ่ะ ทำไม ไปไปไป
แม่สวัสดี
ขอบคุณมากครับผม อ่าไม่ต้องแม่ครับขอบคุณครับ
แม่ขอให้แม่เจริญเจริญนะ จะติดแม่มีแม็กปะเนี่ย
หมดแม็กหมด อืม
ขอบคุณแม่ ผมกูเจาะรูไว้ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้น มึงเป็นอะไรเนี่ย
เออ เฮ้ย
เป็นยังไงสุด
ทำไมส้นมือใหญ่จัง นิ้วสั้นสั้น
เป็นไงบ้างวะสถานการณ์ข้างในอะ
ใช่มือไหม
จับขาแล้ว
ใช่มือไหมเนี่ย
จับมือ
เป็นไงบ้างไง
ไม่กล้าดู
ทำไมอะ
อย่ายุ่งนะคนจะหลับจะนอน
เป็นไงบ้าง
จะมาบอกรักหรือมาฆาตกรรมก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรงง
เป็นไงบ้างวะ
เดี๋ยวก่อนดิมึงหนัก
ไม่ใช่มือ
จังเลย
ปะโถ
มึงพากด้วยดิ ดูแล้วพาก
เท้านี่ไง เท้า
นี่เป็นกูนะ โดนขนาดนี้นะกูตื่นแม่งเลย หนูสงสัยโดนยานอนหลับทั้งมั้งวะ
เขาง่วง
ฮะ
เขาง่วง
ใคร ใคร
แต่พอดี
ใครถาม
มึงมากูเนี่ย
ก็มากับมึงรักมึง
แล้วก็ยี พี่มาหาแล้ว ถึงไงวันนี้เนี่ย เราสองคนก็ต้องได้ เขาเรียกว่า ต้องเรียกได้แต่งงานกันใช่ไหมวันนี้ก็เหมือนกับว่าเราเข้าเรือนหอ
เออเออรู้แล้ว เออเออเออ
พี่ก็
เออเออกูไม่ว่าอะไรเดี๋ยวกูดูเอง มึงไม่ต้องไปไหนแล้วเดินไปไหนหลงทางอีกหรือเปล่า
ผมไม่คิดอะไรกับมึงหรอก
พี่ก็แบบ กล้ากลัวกลัว กลัว จะมาแล้วก็เขิน
มันไม่ค่อยเห็นหรอก
อาย
กูเจาะอีกรูแล้ว
พี่ก็เลยตัดสินใจ เรียกว่าเออดื่มเหล้า ให้พี่เนี่ยกล้าจะมาหาเปลวขยีไง วันนี้พี่ก็มาถึงนี่แล้ว
เป็นสักทีเถอะนะ มึงเฉยๆสิกูดูนี่ก่อนแป๊บนึง
พี่ก็ พี่อยากจะ มากอดเปลวขยี อย่างที่ใจพี่อยากจะทำ แล้ว อยากรู้ว่าเปลวขยีเนี่ย จะกอดพี่หรือเปล่าไปลุกขึ้นมาลุกขึ้น
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้จับมือแล้วจับมือแล้ว
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้วเฮ้ย
เออจับมือจับมือแล้ว
อยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามเนี่ยให้พี่กอดเปลวขยีหน่อยนะนะ ให้พี่ลองกอดสักครั้งหนึ่ง แล้วเปลวขยียังไงเราต้องได้แต่งงานกันอยู่แล้วไม่ต้องเขินอยู่เฉยๆเลย ระวังเอียงนะอย่าเอียงนะพี่ เดี๋ยวพี่กอดไม่ถูก อย่าเอียง
เอ้ยมึงช่วยกูดูดิว่าใครเอียงกันแน่เว้ย ช่วยกูดูดิ
เออดูเดี๋ยวเจาะดูเลย
เจ้าเร็วๆเข้าใกล้แล้วใกล้แล้ว
หนึ่ง สองสามเปลวขยีให้พี่กอดหน่อย เอ้า โธ่ เปลวขยี รีบนอนไปไหนพี่ยังไม่ได้กอดเลย เขินไปได้ เปลวขยี ลุกขึ้นมาก่อนเปลวขยี เปลวขยี
โอ้โหรำคาญ ไอ้นางเอกบ่นรำคาญแล้วเว้ย
กูบอกแล้วไอ้สมยอมอย่างเงี้ยแม่งไปกูเพิ่งตื่นมาตั้งนานแล้ว ไอ้เสียงดัง
เออไม่เอาไม่เอา
ลุกขึ้นมา
ไม่เอาไม่เอา
ลิเกเล่นเว้ย
เปลวขยี
ไม่เอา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 ใจเย็น
ลุกขึ้นมาสิ
เนี่ยมึงมันเลือดร้อนติดท่อมึงเงี้ยใจเย็นใจเย็น
เจาะรูอ่ะ
เปลวขยี ลุกขึ้นมาก่อนอย่าแกล้งพี่แบบนี้สิ เดี๋ยวขยี เข้าใจพี่หน่อยสิ
เอ้ย
ฮะ
โธ่
ดูไม่ได้
อะไรอ่ะ
ระฆังบังวะ
มึงก็พูดส่งเดชกูไม่ถึงกับระฆังหรอก
เอาสิ เอาเลย
กระดิ่งก็พอแล้ว รู้ฝั่งนู้นอีกฝั่งนี้เลย
มักน้อยนะด้วย
เปลวขยี ลุกขึ้นมา จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม พี่รู้แล้วว่าเปลวขยี แกล้งพี่ใช่ไหม ได้ จะเปลวขยีแกล้งพี่
ทำไม
พี่ พี่จะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอเนี่ยเปลวขยี
ใช่
เฮ้ย ปล่อยเลย
มันพุ่งมาโดนกูทำไงวะ อย่างปงไม่งงกอ
มึงนี่
นี่มันหมายความว่าไงเปลวขยี
มึงมาดิ
เธอคิดจะฆ่าฉัน เธอคิดจะฆ่าฉันเลยเหรอเปลวขยี เธอบอกฉันมา หมายความว่ายังไงเปลวขยี มันหมายความว่ายังไง
แกจะไม่น่ามาถามอีกเหรอ แกจับฉันแล้วฉันเลย แกทำกับฉันแบบนี้ทำไม ทำเพื่ออะไร
เปลวขยี เธอถามฉันว่าฉันทำแบบนี้เพื่ออะไร นี่เธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเนี่ย ฉันทำไปเพราะว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอไงเปลวขยี ฉันรักเธอและเธอล่ะ เธอรักฉันบ้างไหมเปลวขยี เธอบอกฉันมา ว่าเธอรักฉันบ้างหรือเปล่า
ฉันไม่เคยรักคนอย่างแก
เปลวขยี
ฉันเกลียดแกแกได้ยินไหม ชาตินี้ทั้งชาติ ฉันไม่มีวันรักคนอย่างแก ฉันเกลียดแกใช่สุริยะ
ได้ ปากแข็งมากเลยใช่ไหม แค่คำว่ารักคำเดียวเนี่ย มันพูดยากพูดเย็นมากเลยใช่ไหม อยากลองดีก็ได้ ไอ้เมตตา รับคำสั่ง จงจับตัวอีเปลวขยีมันไปขังไว้ที่หอคอย
มึงด้วย
ไม่ต้องให้ข้าวไว้น้ำให้มันทุกข์ทรมาน
ใช่สุริยะ
จับมันขังเอาไว้ จงขังมันเอาไว้จนกว่าอีเปลวขยี จะใจอ่อน ยอมบอกรักกูไทยสุริยะ
พะยะค่ะ
จับมันไป
ไอ้คนชั่วไอ้คนเลว
ไป
ปล่อยนะ
เอาละครับ
ฉันเกลียดแก ปล่อย
เพียงแค่คำว่ารักเพียงคำ